แซ่บซี้ดปากเจ่อมาแล้วจ้า สวัสดีเจ้า วันนี้มาพบกับน้องบีมแล้วเจ้า วันนี้น้องบีจะปามากิ๋นก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋น แม่น้องบีเป๋นคนตุ๋นเองเจ้า มากิ๋นกั๋นเลย วันนี้น้องบีใจ๊เป๋นเส้นบะหมี่เหลืองเจ้า แล้วก็ผักก็มีโหระพา แล้วก็มีถั่วงอกเจ้า นี่ ลูกชิ้นยักษ์ <laughs> โอ้ย น่ากิ๋นขนาดเลยเจ้า ขออภัยนะเจ้า น้องบีใจ๊ตะเกียบบ่ถนัด เลยจ๋ำเป๋นต้องใจ๊ส้อมเอา แม่ใจ๊เนื้อน่องลายเจ้า เนื้อน่องลายตุ๋น แล้วก็มีเนื้อลวกตวย เนื้อสดลวก แล้วก็มีลูกชิ้น ลูกชิ้นเนื้อ ลูกชิ้นยักษ์อี้หว่า น่ากิ๋นขนาดเลยเจ้า โอ้โห รุนแรงไปนิด <laughs> หยดไปหน่อย กิ๋นน้ำก่อน อร่อย อร่อยเลย สุดยอด แซ่บแบบมากมายมหาศาล อร่อยมาก เนื้อลวกเจ้า เลิศเลย หวานหวาน อร่อย เนื้อตุ๋นเปื่อยมาก อ๋อ อร่อย อร่อยแบบโพดโพ บักโม บักแตง บักเต้า <laughs> เนาะ เนาะ แซ่บแบบโพดโพ บักโม บักแตง เลิศ เอ้า อร่อย เลิศ ผักบุ้ง เออ ผักบุ้งอะ ถั่วงอก เนาะ อร่อย เนื้อน่องลาย เลิศ เดี๋ยวนี้ มีพวกตี้ว่าโทรมาหื้อเฮากู้ตังค์นี่น่ะ น้องบีโดนละ มันโทรเข้ามา มันบอกว่า จะหื้อเฮากู้เงิน ดอกเบี้ยเดือนละ 50 บาท น้องบีก็บอกว่า ไม่สนใจค่ะ น้องบีก็ว่าอี้เนาะ แล้วน้องบีก็ถามมันกลับว่า แล้วคุณเอาเบอร์มาจากไหน มันตัดสายใส่น้องบีเลย บางคนเปิ้นบ่ฮู้เนาะ กู้กับมันไปอะ เอาข้อมูลเข้าไป ต๋ายเลย บางคนเป๋นคน เปิ้นแบบ คนแก่อี้เนาะ คนแก่บ้านเฮาอี้เนาะ จื้อธนาคารอะหยังนะ จ๋ำบ่ได้ละ แล้วมันจะเบอร์ 02 นะ เป๋นเบอร์มือถือโทรเข้ามา ว่าไปเลย มันโทรมา มันบ่ป่อยหื้อเฮาอู้เลยอะ มันอู้แลมๆๆๆ พออู้เสร็จปุ๊บ พอน้องบีบ่สนใจ๋แล้ว น้องบีถามว่า เอาเบอร์มาจากไหน มันตัดสายใส่เลย ไอ้พวกหากินบนความทุกข์ของคนอื่นเนี่ย พวกเนี้ย ปี้สาวน้องบีก็โดน เบอร์ตี้ว่าเขาแชร์ในเน็ตน่ะ ว่าเป๋นเบอร์อันตราย โทรมาทั้งของปี้สาวน้องบี ของแฟนมาเลย แต่ดีตี้ว่ามันบ่ได้ฮับ ลูกมันเล่นโทรศัพท์เลยบ่ฮับ ในเพจขายกุ้งแม่น้ำของน้องบีนะ โอ้โห พวกปล่อยเงินกู้น่ะ บ่ฮู้มันมาจากไหน น้องบีก็บล็อกทิ้ง เอามา บล็อกอันนี้อันใหม่มา มา จ๋นบ่ไหวบล็อกมันละ อร่อย ยอด เหมาะ ฝนก็ตกหยุด ไปไหนก็ลำบาก โห กิ๋นบ่จะหมด ผักบุ้งอยู่นี่ว่ะ <laughs> โอ้ย ต๋ายละบีเหย กิ๋นบ่อิ่ม เอาละเจ้า เดี๋ยวน้องบีจะมาปิดท้ายกั๋นกำนี่ อิ่ม นี่ เนื้อน่องลาย อันนี้เป๋นแบบลวกเจ้า ลวกสะดุ้ง ใส่ปุ๊บขึ้นปั๊บ สำหรับใผตี้ชอบน้องบีนะเจ้า น้องบีฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อน้องบีตวยนะเจ้า แล้วเดี๋ยวเฮามาดูกั๋นว่าคลิปต่อไปอะ น้องบีจะปากิ๋นหยัง รับรองเลิศ อื้อหือ เหมาะ สำหรับนี้น้องบีไปแล้วเจ้า สวัสดีเจ้า